ไปไส <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อนี้พ่อใหญ่จะพา จะพาไป ล่องเรือสำราญนะคะ มารอรถไฟนะคะ สวัสดีตอนบ่ายสามโมงจ้า บรรยากาศอยู่ที่ สี่องศา เราไม่ได้ไปลอยกระทงนะคะ แต่เราจะไปล่องเรือกันนะคะ มารอขึ้นรถไฟจ้า พุ่นอ่ะ มารอรถไฟเราไป ไปลงที่อุปซอล่าเด้อจ้า มารอรถไฟ ไปลงที่เมืองอุปซอล่า แล้วก็ไปต่อรถบัส ไปเมืองหลวง Stockholm นะคะ โอ้ยหนาว สามโมงกว่า มารอรถมารอขึ้นรถไฟ ชมบรรยากาศ สถานีรถไฟ ต่างประเทศนะคะ มาแล้วรถไฟมาแล้ว You Berlin Where you go train?
I go train Uppsala and later I take bus Stockholm
Mm, yes.
and take boat
<laughs>
to Finland.
โอเคเราว่า ขึ้นรถไฟไปลงเมืองอุปซอลา Yes, I want to follow you. โอเคนะคะทุกคน รถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟกันเลยจ้า <coughs> ซอล่าแล้วนะคะ ขอร้อง ขอร้อง please no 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 old man <laughs> not young นั่งรอรถบัสอีกหนึ่งชั่วโมงไป Stockholm นะคะ พ่อใหญ่ เอ๊ะ <laughs> เล่นคือเด็กหน่อย <laughs> เล่นคือเด็กหน่อย บรรยากาศสี่โมงเย็นนะคะทุกคน โอ้ยหนาว พ่อใหญ่ ให้ทุกคนเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ สถานีรถไฟ อุปซอลานะคะ กะลิงบัดคำ คน มาถึงข้างในที่ว่าอัน จะไปลงเรือแล้วนะคะ
I go to Stockholm.
คน Where you go? <laughs> Stockholm too?
Sweden.
Finland.
Reality? I go Finland? Oh my God.
<laughs> เป็นบ้าแล้วทุกคน
Impossible.
<laughs> คืนนี้เราจะนอนเรือกันนะคะ Stockholm ฟินแลนด์นะคะ เรานอนเรือหนึ่งคืนนะคะ เรือมาแล้วนะคะทุกคน ปะ ปะปะปะ ไปไหนเอ๊ะ ทุกคนเรากำลังจะขึ้นเรือกันแล้วนะคะ